ต่อไปก็สิมาฉีกเด้อค่ะ ฉีกเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ ต้มแล้วนะคะ ไก่นี่ต้มแล้ว นี่พร้อมที่จะฉีกแล้วนะคะ เดี๋ยวสิฉีก ต่อไปจะฉีกเนื้อไก่ค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่ฉีกแล้วค่ะ ฉีกเอาเนื้อมันออกจากกระดูกนะคะ กระดูกก็แยกออกไว้ค่ะ กระดูกก็คือเอาให้หมาให้หยังก็ว่าไป แล้วแต่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เทน้ำต้มลงไปเลยค่ะ น้ำที่ต้มแต่ตอนแรก น้ำต้มนี่ก็สิใส่ปลาร้า ใส่เกลือ ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ เทลงไปเลย โอ้ น้ำหลาย น้ำหลาย นี่เด้อค่ะ น้ำบ่หลายเด้อค่ะ น้ำบ่หลาย ชูรสค่ะ ใส่ลงไป บีบบักนาวค่ะ ลงไปค่ะ บีบบักนาวลงไป หอมแดงค่ะ หอมแดงลงไป หอมขะแยะลงไป หอมเปรย์ลงไป ต้นหอมค่ะ ลงไป พอใส่หอมลงไปกะ น้ำบ่หลายเลยค่ะ บัดนี้พอใส่ลงไปแล้ว เบิ่งติค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ซั่วไก่ข้อย ค่ะ ตีนะไว้ให้แห้ง ที่สำคัญข้าวคั่วค่ะ บ้านข้อยบ่ลืมใส่ข้าวคั่ว ซั่วไก่ต้องใส่ข้าวคั่วนำค่ะ ข้าวคั่ว พุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่ นั่นน่ะ เอ้ย ซิมเบิ่งก่อน แซ่บ อันนี้ก็แซ่บแล้ว ให้ข้อยเอาบักนาวใส่จักหน่อย นี่ ซั่วไก่บ้านข้อยสิเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ น่ากินบ่พี่น้อง นี่ค่ะ พร้อมกินแล้วค่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ โอ้ย กินแล้ว กินแล้วค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นตากินบ่คะ ขอบคุณเด้อค่ะ ที่รับชมคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ